สวัสดีครับ 11 วันสงครามอิสราเอลกับฮามาสเป็นไปตามที่แอดมินได้คาดการไว้ว่า ตัวประกันที่ฮามาสจับตัวไปเนี่ยต้องมีมากกว่า 150 คนแน่นอนนะครับ อันนี้จากข่าวล่าสุดตัวเลขของตัวประกันอยู่ที่ 199 คน ไม่ทราบว่าฮามาสเนี่ยเอาไปไว้ที่ไหนบ้าง และก็มีข่าวตัวประกันบางส่วนเสียชีวิตในขณะถูกควบคุมตัว แน่นอนว่าการที่จะเข้าไปช่วยตัวประกันนั้นมันยากมาก เพราะว่าไม่รู้แหล่งที่ซ่อนตัวนะครับ ต้องอาศัยเวลาและก็หน่วยข่าวกรองนี่พอสมควรแอดมินพูดตรงๆไปแล้วว่าอิสราเอลเนี่ยพร้อมจำหน่ายตัวประกันหากว่าจำเป็นนะครับ ตอนนี้สิ่งที่อิสราเอลต้องการคือยึดบางส่วนของฉนวนกาซาก็เพื่อเอามาเป็นเขตรักษาความปลอดภัยของอิสราเอล หมายถึงจะเอาพื้นที่บางส่วนของกาซามาเป็นกันชน แล้วก็เอาทหารนี้เข้าไปประจำการก็เพื่อสกัดไม่ให้ฮามาสเนี่ยเข้ามาในดินแดนของอิสราเอลได้นะครับ ความคิดนี้ของอิสราเอลถูกสหรัฐอเมริกานี่เตือนว่า หากอิสราเอลเข้าไปยึดพื้นที่ของกาซามา มันจะเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ เพราะว่าปกติกาซาก็มีขนาดเล็กนี่อยู่แล้ว ถ้ายึดมาอีกจะทำให้วุ่นวายมากกว่าเดิมนะครับ แอดมินอธิบายเพิ่มเติมนะครับในตะวันออกกลางเนี่ยชาติอาหรับมีอยู่2นิกายก็คือซุนนีกับชีอะห์ซึ่งไม่ค่อยลงรอยกันเท่าไหร่ซุนนีก็คือผ้าโพกหัวลายขาวแดงชีอะห์นี่ลายขาวดำนะครับบางประเทศมีทั้งสองนิกายนี้อยู่รวมกันเช่นอิรักอันนี้เป็นต้นส่วนซุนนีตัวใหญ่ๆอย่างซาอุ UAE จอร์แดน บาฮาเรน คูเวต โอมาน จะเป็นมิตรกับอิสราเอลนะครับชีอะห์ก็อิหร่านกับซีเรียอันนี้เป็นศัตรูและชาติที่วางตัวเป็นกลางในตะวันออกกลางทุกเรื่องก็คือกาตาร์แม้ว่ากาตาร์เนี่ยจะเป็นซุนนีนะครับแต่ก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับอิหร่านที่เป็นชีอะห์และกาตาร์ไม่ถูกกับซาอุนี้เท่าไหร่แม้ว่าจะเป็นซุนนีด้วยกันก็ตามนะครับ เพราะฉะนั้นการที่ชาติอาหรับจะรวมตัวกันมารุมอิสราเอลเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับนอกจากเข็ดขยาดจากสงคราม6วันแล้วการเมืองระหว่างประเทศนี่มันเปลี่ยนไปแล้วเมื่อฮามาสโจมตีอิสราเอลเราจะเห็นว่าชาติอาหรับหลายชาติเนี่ยไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรเลยอยู่นิ่งๆนะครับ สรุปจะมีแค่ซีเรียกับอิหร่านเท่านั้นที่เป็นศัตรูกับอิสราเอลและก็มาเลเซียด้วยแต่ว่าอยู่ไกลนะครับมันจึงทำให้การเรียกร้องของฮามาสเนี่ยที่ปลุกชาติอาหรับทั้งหมดลุกขึ้นมาสู้กับอิสราเอลจึงไม่ได้ผลนะครับแอดมินเล่าเพิ่มเติมนะครับซาอุเป็นพี่ใหญ่ของตะวันออกกลางที่มาอยู่ข้างสหรัฐอเมริกาจริงๆมีคำถามว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นเพราะว่าใจจริงซาอุเนี่ยก็ไม่ได้ชอบอิสราเอลนี้เท่าไหร่แล้วครับมันต้องย้อนกลับไปหลังสงครามโลกครั้งที่1บริเวณนั้นเป็นหัวเมืองของออตโตมันรวมถึงอียิปต์ด้วยแล้วอังกฤษเนี่ยเข้ามาตีออตโตมันแตกนะครับ โดยให้ชาวอาหรับที่เป็นหัวเมืองช่วยรบกับออตโตมันนะครับและอังกฤษสัญญาว่าจะปล่อยให้เป็นอิสระและอังกฤษก็ชนะอังกฤษก็ทำตามสัญญาขีดเส้นแบ่งประเทศให้แต่ว่ามีอยู่สิ่งหนึ่งที่อังกฤษทำคือเปลี่ยนราชวงศ์ของอาระเบียล้มราชวงศ์เดิมแล้วก็ดันตระกูลซาอุดขึ้นมาเป็นกษัตริย์ของอาระเบียกลายเป็นประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับเพราะฉะนั้นราชวงศ์ซาอุดเนี่ยจึงมี back หรือว่าผู้สนับสนุนเป็นอังกฤษ ต่อมามีการแบ่งพื้นที่ให้กับลูกหลานราชวงศ์เก่าของอาระเบีย แตกเป็นจอร์แดน คูเวต บาฮาเรน กาตาร์แต่ว่าต้องฟังซาอุดิอาระเบีย ซาอุจะไปทำอะไรประเทศเหล่านี้นี่ไม่ได้นะครับ แต่ว่าควบคุมทางการเมืองได้ เราจึงเห็นว่าจอร์แดน คูเวต บาฮาเรน กาตาร์จะตามซาอุนี้ทุกเรื่อง จะมีก็แต่กาตาร์ที่แข็งข้อนิดนึงนะครับ เมื่อซาอุมี back เป็นอังกฤษเนี่ย อังกฤษว่าไงซาอุก็ว่างั้น จนอังกฤษจำเป็นต้องถอนตัวออกจากตะวันออกกลาง หลังสงครามโลกครั้งที่ 2 เนื่องจากสหรัฐอเมริกานี้กดดันให้อังกฤษนะครับคืนเอกราชให้กับอาณานิคมทำให้ซาอุมีใจเกเรขึ้นมานิดหน่อย จะเล่นอิสราเอลแล้วครับทำให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยต้องเข้ามามีอิทธิพลในซาอุทั้งเรื่องการเมืองแล้วก็การผลิตน้ำมัน และนโยบายเรื่องอิสราเอลด้วยทำให้ซาอุกับน้องๆเนี่ยต้องวางตัวเฉยเรื่องอิสราเอลทำให้อิหร่านนี่ไม่พอใจที่พวกนี้ไปเข้าข้างอิสราเอลมีการบาดหมางกันนะครับ อิหร่านจึงมาสนับสนุนกบฏฮูตีในเยเมน รบกับรัฐบาลของเยเมนที่เป็นซุนี แล้วก็เข้าหาซาอุนะครับ เยเมนผู้ปกครองเป็นซุนี ส่วนประชาชนส่วนมากเป็นชีอะห์เลยมีเรื่องกันมาถึงทุกวันนี้ อิรักก็เช่นกันนะครับ ผู้ปกครองเป็นซุนี ประชาชนส่วนมากนี้เป็นชีอะห์อิหร่านจึงเข้ามาแทรกแซงทั้งเยเมนและก็อิรักได้ กรณีของเยเมนนะครับ ซาอุเนี่ยต้องการกวาดล้างฮูตี แต่ว่าสหรัฐอเมริกาทักท้วงไม่ขายอาวุธให้กับซาอุ มองว่าซาอุนี่ทำรุนแรงเกินไปทำให้ซาอุงอนสหรัฐอเมริกาอยู่ในตอนนี้ นั่นคือเรื่องราวมันก็จะวุ่นวายหน่อยนะครับ สรุปนะครับซาอุกับบรรดาน้องๆ จอร์แดน คูเวต บาฮาเรน กาตาร์ UAE โอมาน ไม่รบกับอิสราเอลนะครับ รวมอิรักและก็ตุรกีด้วย ส่วนอิหร่านซีเรียไม่เอาอิสราเอล รวมกลุ่มฮูตีในเยเมน แล้วก็เฮซบอลเลาะห์ในเลบานอนนะครับ นั่นคือการแบ่งให้เห็นภาพ สิ่งหนึ่งที่เราควรรู้คือถ้าไม่มีสหรัฐอเมริกา ราคาน้ำมันโลกนี่จะสูงมาก เพราะว่าซาอุจะรวมกลุ่มตั้งราคาตามใจ โลกจะปั่นป่วนมากกว่านี้ หลายคนบอกว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยเข้ามาปล้นน้ำมันในตะวันออกกลาง อันนี้ต้องคิดใหม่นะครับสหรัฐอเมริกาเป็นผู้ผลิตน้ำมันเบอร์หนึ่งของโลก ไม่จำเป็นต้องมาปล้นใคร แค่มาคุมราคาน้ำมัน ไม่ให้มันสูงจนเกินไป ไม่งั้นแขกในโกงราคาแน่ และต้องมาดูแลอิสราเอลด้วย นั่นคือเหตุผลนะครับที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยต้องเข้ามามีบทบาทในตะวันออกกลาง อีกอย่างมีการต้านคอมมิวนิสต์ด้วยนะครับ นั่นคือการเมืองโลกที่เราเนี่ยต้องทำความเข้าใจ จริงๆสหรัฐอเมริกาปล่อยให้ซาอุถล่มฮูตีราบคาบก็ได้ทำเป็นมองไม่เห็นไป แต่ว่ามันเป็นมนุษยธรรมนะครับต้องปรามซาอุ เช่นเดียวกับตอนนี้ที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยปรามอิสราเอลไม่ให้ยึดกาซาก็เพราะคำว่ามนุษยธรรม ซึ่งรัสเซีย อิหร่าน ซีเรีย จีน เกาหลีเหนือไม่มีแบบนี้นะครับ ตอนนี้กองกำลังของอิสราเอลตรึงกำลังพร้อมบุกภาคพื้นดินในฉนวนกาซาทางตอนเหนือนะครับ แต่ก็เหมือนกับที่แอดมินได้วิเคราะห์ไว้ว่ามันไม่ง่าย อิสราเอลต้องเจอกับการต่อต้านจากนานาชาติ เพราะว่ายังมีประชาชนเนี่ยอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากนะครับ จะทำให้เกิดการสูญเสียนี่มากมายสหรัฐอเมริกาก็ไม่เห็นด้วยกับอิสราเอลในเรื่องนี้ ล่าสุดอิสราเอลก็ยังไม่บุกกาซานะครับ ในขณะเดียวกันกลุ่มฮามาสเนี่ยก็ได้ยื่นข้อเสนอแลกตัวประกันกับนักโทษชาวปาเลสไตน์ 6,000 คนนะครับที่ถูกคุมขังในอิสราเอลแต่ว่าอิสราเอลก็ยังไม่ตอบรับข้อเสนอนี้และอิสราเอลได้โจมตีฉนวนกาซานี้ต่อไปทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วก็ได้รับบาดเจ็บเพิ่มเติมนะครับตอนนี้ยอดผู้เสียชีวิตในกาซาเนี่ยมีมากกว่า 2,800 รายแล้ว ตอนนี้กลุ่มอัลกัสซัมซึ่งก็เป็นกลุ่มย่อยของฮามาสกล่าวว่ามีตัวประกันมากกว่า 250 คนและก็พร้อมที่จะปล่อยตัวประกันต่างชาติหากว่าสถานการณ์นี้เอื้ออำนวยนะครับตัวประกันก็ยังพอมีความหวังตอนนี้ฮามาสเนี่ยหันมาดึงแนวร่วมนานาชาติก็เพื่อหยุดยั้งการบุกกาซาของอิสราเอลส่วน WHO นะครับหรือว่าองค์กรอนามัยโลกกล่าวว่าตอนนี้น้ำแล้วก็เชื้อเพลิงเหลือใช้อยู่ได้ไม่ถึง 24 ชั่วโมงในกาซาก็เป็นการเรียกร้องจากอิสราเอลด้านมนุษยธรรมนะครับ ดูเหมือนเหตุการณ์เบาลงไปกว่าเดิมในตอนแรกเราก็ไม่รู้ว่าอิสราเอลจะตัดสินใจบุกกาซานี่หรือไม่เพราะว่าถูกกดดันหนักตามคาดแม้ว่ารัฐมนตรีกลาโหมของสหรัฐอเมริกาอย่างลอยออสตินมีคำสั่งให้ทหารสหรัฐอเมริกากว่า 2,000 นายเนี่ยคอยสนับสนุนอิสราเอลก็ตามนะครับขึ้นอยู่กับว่าอิสราเอลหนำใจแล้วหรือยังในตอนนี้เมื่อเป็นแบบนี้โอกาสที่จะเกิดสงครามโลกครั้งที่3เนี่ยมันก็น้อยลงไปตามคาดด้วยนะครับ ตอนนี้อิสราเอลเนี่ยหันไปจัดการกับฮิซบอลเลาะห์ในตอนเหนือชายแดนเลบานอนซึ่งปะทะกันเป็นประจำนี้อยู่แล้วสงครามโลกครั้งที่3ควรพักไว้ก่อนหรือไม่อย่าเพิ่งนับถอยหลังนะครับอิหร่านยังไม่พร้อมรบรัสเซียก็ยังไม่พร้อมรบใจเย็นๆ